วิธีเริ่มต้นสร้างตัวเองจากศูนย์ ขอบคุณเมนนี้มากๆเลยนะครับ หลายคนที่ยังไม่ได้มีฐานะที่ดีมากนัก หรืออาจจะเคยมีแล้วก็ล้มลงไป ครูตี๋ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เรา จะบอกให้อย่างเดียวเลยคือ เราเองเท่านั้นคนเดียวเท่านั้นในโลกที่จะพาเราขึ้นมาจากสถานะหนึ่งขึ้นมาอีกสถานะหนึ่งอัปเกรดฐานะมันก็มีแค่เราคนเดียวเท่านั้น ครูตี๋บอกอย่างนี้ ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย สิ่งแรกที่เราควรลงทุนคือความรู้ ในตัวเองเท่านั้น เพราะพูดอย่างนี้ ต่อให้เรามีเงินทองมากมายแค่ไหน หรือเราเคยมีแค่ไหนเนี่ย เพราะความรู้ที่เราไม่เท่าทันนั่นเองทำให้เราสูญเสียตรงนั้นไป เก็ตข้อนี้ใช่ไหม และถ้าเรายังไม่เคยมีแสดงว่าความรู้เรายังไม่เจ๋งพอที่จะดึงดูดเงินเข้ามา มันมีแค่นี้เราอัปเกรดความรู้ของเราก่อนไม่แพง หนังสือเล่ม100 บาท 200 บาท ลงทุนได้ไหม ได้ คลิป YouTube ใส่เวลาสัก 5 นาที 10 นาทีต่อวันได้ไหม ได้ เพิ่มไป 10 นาที 20 นาที ฟังไปเรื่อยๆ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 1 ปี 2 ปี ครูตี๋ไม่รู้ แล้วแต่สเกลของเราว่าเรามาจากจุดไหน แต่มันจะค่อยๆสั่งสมและตกผลึกอยู่ในหัวของคุณ แล้ววันหนึ่งมันจะออกมาเป็นไอเดียที่โคตรเจ๋งสำหรับชีวิตคุณ แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล มันมีแค่นี้ แล้วขั้นต่อมาทำยังไง หลังจากที่เราเริ่มลงทุนในความรู้ในระดับหนึ่ง เราก็เอาเงินที่เราเรียกว่าทำงานแรกในรายเดือนมา ไม่ว่าคุณจะได้มีรายได้เท่าไหร่ 9,000 12,000 20,000 30,000 ก็แล้วแต่ อย่างน้อยแบ่งมาสักไม่ต้องเยอะ 5% 10% ในการซื้อความรู้เข้าหัวของคุณ เก็ตข้อนี้ใช่ไหมคือซื้อเป็นหนังสือ ซื้อเป็นคอร์ส ซื้อเป็น audio book ซื้อเป็นYouTube Premium ก็ได้ YouTube Premium นี่ก็แบบจะได้ไม่มีโฆษณามาขัดแบบนี้ก็ได้เช่นกัน มันก็เหมือนซื้อความรู้แบบโดยไม่มีอะไรมาขัดใช่ไหม ลงทุนกับสิ่งนั้น ลงทุนกับการแต่งตัวใหม่ๆ ออกสังคมใหม่ๆ นี่ก็คือการหาความรู้เช่นกันนะ ไปหาสังคมใหม่ ไปเข้าคอร์สสัมมนา ไปนู่นนี่นั่น มันคือการเปิดโลกใหม่ เอาประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่อยู่แกะแต่กับไอ้สมองอันเดิมที่เราไม่เคยไปเชื่อมต่อกับโลกนี้เลย แบบนี้มันจะพัฒนาไปยาก ไม่ว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ อย่างน้อย 5-10% ต้องไปลงกับสิ่งนี้ เพื่อที่คุณจะอัปเกรด แต่สมมติแบบเอ้ยมีแค่ 20,000 อยากจะอัพเป็น 30,000 คุณก็ต้องมีสมอง 30,000 อยากจะอัพ 50,000 คุณก็ต้องมีสมอง 50,000 ถ้าคุณมีสมองเหมือนคน 30,000 คุณไม่มีทางที่คุณจะหารายได้ได้ 100,000 นะ เก็ตข้อนี้ใช่ไหม มันสำคัญมาก คุณต้องเหนือขึ้นไปอีก เหนือกว่าคนระดับเดิมระดับเดียวกัน มันเป็นทางลัดที่เร็ว แล้วก็ ถูก แล้วก็เรียกว่าเหมือนได้ผลที่สุด อ่ะ และขั้นรองลงมาคืออะไร หลังจากเรื่องอัปเกรดความรู้ปุ๊บ ให้อัปเกรดอุปกรณ์ทำมาหากิน ในกรณีเหมือนอย่างครูตี๋ที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ จากซาเล้งคันหนึ่งไม่ต้องอ่ะ เริ่มจากมอเตอร์ไซค์คันเดียวเวฟร้อย รู้จักเวฟร้อยไหมโหตัวแว้นๆอ่ะนะใช่เลยนะครูตี๋เลย ถอดกระจกด้วยน้ำจะได้ดูแรงขึ้น ถอดกระจกแล้วแรงขึ้น 10% อารมณ์ประมาณนี้ดูซิ่งขึ้นไง ก็เริ่มจากตรงนั้น ซื้อของมาขายเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นเก็บเงินได้ประมาณ10,000กว่าบาทก็ไปต่อเป็นพ่วงข้าง เพื่อจะทุกของได้มากขึ้น อัปเกรดอุปกรณ์ทำมาหากินเห็นไหมพอทุกของได้มากขึ้นกำไรมากขึ้นวนวนวนสักพักผ่านไปประมาณสักครึ่งปีหรือปีนึงก็ออกรถกระบะ อัปเกรดอุปกรณ์ทำมาหากินมากขึ้น ทุ่นแรงเรามากขึ้น คือเราทำงานเท่าเดิม วิ่งไปส่งขายอะไรเหมือนเดิม แต่เราทำได้มากขึ้น เพราะมีอุปกรณ์ที่เจ๋งขึ้น แล้วจนถึงจุดหนึ่งก็แบบเฮ้ยก็เริ่มอาจจ้างลูกน้องเพิ่ม การจ้างลูกน้องเพิ่มมันก็เหมือนกับการเพิ่มแรงงานเราแทนที่เราจะนั่งทำอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจ้างอีกคนนึงมาเฮ้ยผลิตได้เพิ่มขึ้นขายได้มากขึ้น มันอารมณ์ประมาณนี้แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเจออาการเรียกว่าแข่งราคาที่คุณเรียกว่าสู้ไม่ได้ เมื่อคุณแข่งราคาสู้ไม่ได้ ข้อแรกจะมาเสริมคุณ คือความรู้ให้คุณไปต่ออย่างปัจจุบันนี้ความรู้ที่เจ๋งที่สุดก็คือการทำออนไลน์ ย้ายธุรกิจขึ้นมาบนออนไลน์ ทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่บนออนไลน์ ส่งไปแบบง่ายๆเหมือนที่ครูตี๋ทำก็คือการส่งข้อมูลความรู้แบบที่ครูตี๋กำลังส่งอยู่เนี่ย เป็นเรื่องการจีบสาวเรื่องอะไรแบบนี้ออกไปถูกไหม เป็นความรู้ที่ครูตี๋ค่อนข้างเชี่ยวชาญ คุณเองทุกคนที่ดูครูตี๋อยู่ก็มีความเชี่ยวชาญในแบบที่คนอื่นไม่มีเช่นกัน และเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการ คุณก็แค่ขุดของออกมาขายเท่านั้นเอง ย้ายขึ้นมาบนออนไลน์ คุณก็เหมือนประกาศตัวเองออกไปให้โลกรู้ว่าเฮ้ยกูมีของไว้กูมีของดี ก็ขุดของออกมาขาย เก็ตข้อนี้ไหมแล้วมันก็จะเป็นกำไรสูง เพราะว่าคุณไม่ได้แข่งอยู่ในตลาดเดิมๆที่แบบมานั่งอยู่ในเหมือนแบบสำเพ็งอ่ะแข่งกันข้างๆเลย อันนี้คุณออกมาอีกโลกหนึ่งเลย เก็ตข้อนี้ใช่ไหมสำหรับใครที่ต้องการแบบเฮ้ยไปต่อกับเรื่องนี้เลยก็แบบสามารถมาลงคอร์ส TikTok เงินแสนกับครูตี๋ได้นะก็คือสอนการทำ TikTok แบบที่ครูตี๋กำลังทำเนี่ยคือเดือนหนึ่งแสนนี่กระจอกกระจอกมากทำได้แน่นอน ปัจจุบันราคา อยู่ที่ 7,900 บาท ถ้าใครสนใจสามารถคลิกที่เข้าที่โปรไฟล์ของครูตี๋แล้วก็ขึ้นไปข้างบนถามหาคอร์ส TikTok ได้เลย ก็โอนชำระแล้วก็ สามารถที่จะ เข้าเรียนได้เลย แต่ว่าปัจจุบันเรียกว่าจะไปเปิดคอร์สวันที่ 10 ธันวาคมนี่เป็น Early Bird ก่อนเปิดคอร์สและราคาจะขึ้นโดยไม่แจ้งล่วงหน้า เมื่อขึ้นแล้วครูตี๋จะไม่ลง ทุกคนที่ติดตามครูตี๋อยู่รู้ดีไม่ลงขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลงอีกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ จงอัปเกรดความรู้ตัวเอง และเมื่อคุณมีความรู้ที่เจ๋งกว่าคนอื่น คุณจะหารายได้ได้มากกว่าคนอื่น และเมื่อคุณหารายได้ได้มากกว่าคนอื่น คุณก็จะไปซื้อความรู้ที่เจ๋งมาอีก เรียกว่าวนลูปขึ้นสวรรค์เมื่อเจ๋งแล้วเรียกว่ารวยแล้วก็ยิ่งรวยขึ้นไป รวยขึ้นไปรวยขึ้นไป ไม่มีจบไม่มีสิ้น เรียนกับครูตี๋ฟรีบวกกำไรทุกคน สวัสดีครับ